เช็คมาแล้วเนี่ย
เขาบอกปัญหามลพิษทางอากาศโดยส่วนมากประกอบไปด้วยแก๊สอะไรมากที่สุด
คาร์บอนไดออกไซด์
อ้าวดูก่อนตัด choice ที่มันไม่ใช่ก่อน มีอยู่ข้อหนึ่งเห็นเลยใครตอบนี่โง่บรรลมเลยแหละ
ข้อห้า
ใช่ข้อ 5ตัดทำไมอ่ะตัวไหนไม่ใช่
ข้อห้ามตัดครับ
ไฮโดรคลอริก
ไฮโดรคลอริกมันใช่แก๊สไหม
ใช่มันเป็นของเหลว
ใช่
มันเป็นของเหลวถูกไหมใครตอบนี่โง่บรรลมเลยนะเนี่ย
รัฐครับรัฐรัฐครับรัฐตอบครับ
รัดตอบครับรัดตอบ
อันพ่อตาย
รัฐชนชาย6/16ครับ
ดูนะดูต่อนะ เรารู้ว่าแก๊สที่เป็นมลพิษมีพวกคาร์บอนไดออกไซด์ถูกไหม
CO2
คาร์บอนมอนอกไซด์ มีอะไรอีก
LCO
ซัลเฟอร์ซัน
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ถูกไหม
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ มาร์คครับมาร์ค
โอ้ยถุยที่ปากแตก
โอ้เต็มเลย
ตอบได้แล้ว
ตอบครับพี่
ตอบข้อไหน
ข้อสอง
ข้อสอง
อืม
ตอบข้อ2 พี่กำลังมอง choice อยู่
ผมว่าข้อสองครับ
พี่แค่อธิบายว่า NO2 มันไม่มลพิษก็พอ
NO2 เนี่ยมันเป็นมลพิษเหมือนกันมันเป็นมลพิษแต่ว่ามันเกิดน้อยมันจะมีน้อยเขาบอกพบมากที่สุดไง พบมากที่สุดแน่นอน รถยนต์บ้านเราเยอะถูกไหม
ใช่ครับคาร์บอน
คาร์บอนมอนอกไซด์
สองตัวนี้เยอะแน่นอนเราก็หา2ตัวนี้ก่อนที่มีก็คือ1กับอะไร1กับ2 ถูกไหมเหลือ1กับ2 แล้ว
คาร์บอนไดออกไซด์คาร์บอนมอนอกไซด์
ส่วนซัลเฟอร์เนี่ยมันเกิดจากพวกโรงงาน ผลิตเชื้อเพลิง ก๊าซกำมะถันถูกไหมพวกผลิตอุตสาหกรรมเคมีอะไรพวกนี้จะเกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ขึ้นมามาก ก็เลยตอบ
ซัลเฟอร์ไดออกไซด์กำมะถันครับ
S ไง S กำมะถัน
ซัลเฟอร์กำมะถัน
ซัลเฟอร์กำมะถันไง
มั่วป้อม 15
ไอตัวเนี้ยมันมีผลของไงรู้ไหมทำให้เกิดฝนกรดไง ฝนกรดไอตัวเนี้ยเมื่อรวมกับก๊าซไฮโดรเจนในอากาศจะกลายเป็นกรดซัลฟูริก H2SO4 จำได้ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
รวมกับอากาศจะกลายเป็นกรดตัวนี้
ใช่
แล้วเมื่อไปรวมกับไอน้ำในอากาศก็กลายเป็นฝนกรดอีกก็เลยเป็นมลพิษ ส่วนตัวนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วมัน ไปทำให้โลกร้อน
ถูก
ถูกไหม อย่าลืมว่าตัวนี้ก็เกิดนะ NO ห้อย2เนี่ย แต่ว่าเกิดในปริมาณน้อยกว่า
ไนโตรเจนไดออกไซด์
ใช่ไนโตรเจนไดออกไซด์เกิดน้อยกว่า ไอซัลเฟอร์ไดออกไซด์
ก๊าซทั้ง16เอง
โอเคนะเลยตอบข้อ2โอเคข้อนี้ง่ายๆ
มันเกิดน้อย